Welcome to
โอเค อยู่กับบาราตส์ครับ เดี๋ยวไปเลน EXP ดีกว่า เราต้องเจอกับอัลดัต
Smash them.
โอเค
All troops deployed.
เอารองเท้ามานาก่อนดีกว่า บาราตส์มันต้องใช้มานาด้วยนะ เราต้องเจอกับอัลดัตแน่นอน <laughs> ไปแล้วครับไทเกียวไปแล้วไทเกียว หน้าที่ของไทเกียวครับ โอเคอัลดัต พวกน้ำลายโดนน้ำลายระวังโดนน้ำลาย ถุย <laughs> ถุยน้ำลายแล้วก็เลีย ต้นเกมทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่ามันตัวเล็กนะ ต้องเก็บสแต็กก่อนครับ โอเคเวล2แล้ว จ้าเอ๋ เฮ้ยพลาด มาดิ มาดิ ถุยน้ำลาย เจ็บเดเจ็บเด มา ถุยน้ำลาย รักษาสแต็กครับ ไม่ต้องไปรีดร้อนอะไรครับ สวยได้เว้ย โอเค ต่อไปเป็น อยู่ตรงนี้นี่เองมาดิมาดิ มาดิมาได้เหยียบ เหยียบของเขาได้ว่ะไม่เพื่อนเรามานี่ว่ะ ดีสิเพื่อนเรามา ถุย โอเคครับเอาป้อมดีกว่า เราต้องเล่นดันป้อมด้วยนะไม่ใช่มัวแต่ฆ่าอย่างเดียวเนี่ย เอาป้อมครับป้อมครับสวยได้ป้อมแล้ว อย่าเคลียร์คลิปป่านะ เอาไว้เก็บ stack เราห้ามเคลียร์ครับ เอาไว้เก็บ stack ก็พอครับเอาดัดล็อกใครล็อกใครหน้าเอ้ยไม่ใช่ ห้ามเคลียร์คลิปป่านะครับ เอาไว้เก็บ stack ถุย <laughs> โดนน้ำลายไดโนเสาร์ เอา โอเคได้แล้ว สงครามลายสิ้นสุดต่อไปเป็นหมวกคำสาปเอ้ยไม่ใช่เกราะกระดูก เอาดัดหายว่ะอ๋ออยู่นี่เอง มาเด มาเดเฮ้ยกูจะออนมา มานี่ถุย เอาเฮ้ย เอา ใช้ skill 2พลาดเมื่อกี้ เดี๋ยวกูซิออนต้องเอาเกราะกันเวทก่อนครับกูซิออนเจ็บใช่ไหม แหม เล่นได้ดีเดี๋ยวเจอดัต มาแล้วไงแล้ว มาแล้วมาแล้วใส่ขับมาแล้ว มาดิมาดิ มาดิ มาดิทุบไม่เป็นไร สวยครับ โอเค เวลาเรากลับบ้านเนี่ย <laughs> มันทำให้ stack ของ บาราตส์มันลดลง ดูดิลงโคตรไว <laughs> แล้วไม่มีคลิปป่าด้วยนะ ต้องนั่นนะต้องหา stack ใหม่ เฮ้ยโอ้โห สวย
Enemy has been slain.
มาดิ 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 เราเข้าไปไม่ได้อะตัวเรามันเล็ก ต้องเก็บ stack ก่อนนะ โอ้โห sorry เรียบร้อยครับ ใจเย็นครับใจเย็นต้อง เคลียร์เลนก่อนนะ เฮ้ย stun มาดิมาดิมา เอาเลนล่างฟรี โอ้โหไม่ทัน
An ally has been slain. Enemy has been slain.
จะเอาใช่ไหมดัตจะเอาใช่ไหม ผมไม่ชอบเลยเวลา กลับบ้านไปเติมเลือด พอจะไปเคลียร์เลน ตัวบาราตส์มันเล็ก stack มันลดโคตรไวอะ แต่ถ้าตัวใหญ่ตลอดมันก็โกงเกินไปใช่ไหม มันก็ทำแบบนี้ให้สมดุลเลย ไม่งั้นมันจะโกงเกินไป ถ้า stack ไม่ลดเนี่ยบาราตส์มันจะโกงเกินไป <laughs> ดีแล้วทำแบบนี้ มาเลย มาเลยมาเลย มาเลย
Enemy has been slain.
เอาป้อมครับเอาป้อมอย่างเดียว ป้อมครับ ป้อมป้อม โอเคสวยได้แล้ว
Our turret is under attack.
มาดิมาดิ ใจเย็นใจเย็น ผมลองลายไป ถอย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 มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยถอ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 ย ถอย โอ้โห <laughs> คารีน่า เมื่อกี้ตัวเล็กด้วยแล้วก็มีเลือดครึ่งหลอดนะไม่กล้าเข้าไป จนคารีน่าด่าได้ไง <laughs> Why not attack เมื่อกี้ตัวเราเล็กด้วยผมก็เลยไม่กล้าเข้าไป
Our turret has been destroyed.
ใจเย็บมีตัวหาย
Our turret is under attack.
มาเลยมึงมา
Our turret has been destroyed.
โอเค ต้องเก็บ stack ก่อนนะ สู้ดัดไม่ได้ถ้าตัวเล็ก หมัดเดียวตาย <laughs> stack พึ่ง10เอง
Double kill.
มาดิฮะ
Turret is under attack.
ให้โดนป้อมครับ
Slain.
เอาไม่โดนอ่ะ โอ้นกก็โดนเมื่อกี้ มันไกลอีก โอ้ มาดิ เพื่อนเรามาดีกว่า นะสโลว์ไปดิ สวย
Spree.
เมื่อกี้ไม่โดนป้อมอ่ะนึกว่าโดนป้อมมาแล้ว ถ้าโดนกำแพงโดนป้อมมันจะสตันเนี่ย โอเค เพื่อนเราเอาหลอด
An ally has been slain.
สวย
Slain Lord.
มาสา stack ก่อนครับ ดู stack ลดโคตรไว <laughs> ต้องรักษา stack ก่อน เดี๋ยวไปเคลียร์เลนล่างครับ เอ้ไม่ใช่เลนบนเลยเลนล่างแล้วแหละ โอเค หลอดยังไม่มาครับ จำไว้ถ้าหลอดไม่มานี่อย่าเพิ่งไปบวกนะ รอหลอดก่อน โอเค หลอดมาแล้ว เอาคาริน่า โอ้โห เรียบร้อยครับ ตาย เรียบร้อย เลสลี่ตาย ตายสองได้หลอดฟรี โอเค สวยได้หวานๆอยู่ โอ้โห เสียดายหลอดเลยอ่ะ ดูเดี๋ยวหลอดไปเลนบน หลอดไปเลนล่างฟรีเลย ตายสอง โอ้โห ไม่น่าเลย ตายสาม โอ้โห เอ้ย นี่กูจะออนมา มาเดี๋ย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 โอ้ย แช่แข็ง กูจะเอามาแช่แข็งเมื่อกี้ เฮ้ย ถอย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  ถอย โอ้ย slow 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 ใช่ไหม slow slow motion ดูมันเดินดิดูมันเดิน slow motion โอเคเลยนอนโอเคเลยนอน ต้องรักษา stack ด้วย ไม่อยากกลับบ้านอ่ะ ถ้ากลับบ้านเนี่ย stack มันลดแน่นอน
Your team
จริงๆมันต้องออก คนเราเอาอะไรวะ มาดิโดนสตัน มาดิมาดิ โอ้ยหวานหวานมาหวานมา หวานหวานมาไปดีกว่า ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าบอกแล้วไม่เข้า
An enemy has been slain.
ถ้าเราตัวใหญ่เนี่ยหวานหวานจริงไม่เข้า ยิ่งออกเกราะหนาๆเนี่ยโอ้ยิงไม่เข้าแน่นอนครับต้องเอาเจาะเกราะอย่างเดียว กลับบ้านนะนี่พอกลับบ้านนะ stack มันลดโคตรไว ดูดิ stack โอ้โหดูโอ้โห ลดอย่างไวตัวเล็กเลย ตัวเล็ก ไม่ใช่ไดโนเสาร์เลย เป็นลูกกระป้อม มาดิโอ้สองตัวนี่ อ้าว สวย มา หมา รักษารักษา stack ก่อนนะ ไม่โดนว่ะ มาดิ มาดิ ฮะ stun เนี่ย นี่เป็นไงถ้าโดนกำแพงมันจะ stun เนี่ยโอ้โห เลสลี่เดิน slow สวยครับสวยค่ะสี่ สวย ป้อมเลยป้อมเลย ป้อมเลยป้อมเลย โอเคครับ เดี๋ยวรักษา stack ก่อนครับ stack มันลดโคตรไวอะ ต้องรักษา stack ตลอดเลย เล่นบาราตมันดีที่มีมาดิมาดิมาดิเรียบร้อย โอเค เอาฝั่งเขาเกิดแล้ว ได้ไม่ได้ไม่ได้ฝั่งเขาเกิดแล้ว ถอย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 แมว ถอย นี่น่าโดน ถุยน้ำลายก่อน ถุยถุย มาหลอดดีกว่าหลอดดีกว่า โอ้ยโดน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 ไหมเนี่ยโดนสโล ถอยถอยถอยแมวเอาหลอดดีกว่า หลอดจะเกิดแล้วเนี่ย โอ้โหต้องรักษา stack ก่อนนะ เล่นบาราตน่ะถ้าตัวใหญ่มันยืนค้ำได้ดีมากเลยแต่ว่า ถ้าเกิดว่า ทีมฝั่งเขานำอ่ะ และเขาไม่ปล่อยมินเนี่ยนมาหาเราเนี่ยโอ้โหแย่แน่นอนนะ เราไม่มีที่จะเก็บ stack โอ้โหโอ้โห สวยได้หนึ่ง โอ้โหโดนเลยเนี่ยโดนกซิออน กูไปล่ะ ไปล่ะ สวย
Team destroyed a turret.
ถอยถอยถอย ไม่มีเลือดสวย
Kill.
กูซิออนตัวเดียวนี่หว่า ใจเย็นใจเย็นนะ ไม่อยากกลับมาคือถ้าเรากลับเนี่ย stack ลดโคตรไว
Launch attack.
เคลียร์เลนดีกว่า เอาเลยครับสวยครับ
Killing spree. Shut down.
แต่ยังปิดไม่ได้อะเพราะว่าหลอดโอ้โห
Launch initiate retreat.
ถอยก่อนถอยก่อนหลอดหลอดหลอดกลับบ้านครับ เฮ้ย minion เจอ เคลียร์เลนเดี๋ยวไม่ต้องกลับบ้านแล้วคาริน่าเกิดแล้วโอเค
Our turret
ผมไม่อยากกลับบ้านเลยถ้ากลับบ้านทีไรเนี่ย stack มันลดลง แล้วก็ต้องหา stack ใหม่ เนี่ยข้อเสียของบาราตเนี่ย โอเคครับหมวกนี้มันจะเพิ่มเลือดด้วยหมวกสีเขียวเนี่ย เก็บ stack ก่อนนะ หาเลือดด้วย
Detna is not fat. He's just big.
โดน stun ไม่เป็นไรครับเราโดน stun ไม่เป็นไร อย่าให้เลสลี่โดนนะครับป้องกันไว้ครับมันยืนชนได้แล้วอ่ะ โอเคให้โดน <laughs> ให้เราโดนไม่เป็นไร เรายืนชนได้แล้วครับมันหวานจริงไม่เข้า
An enemy has been slain.
โอเคให้ล็อตอยู่ตรงให้ล็อตโอเคโอเคค้ำให้เพื่อนครับ อย่าปล่อยให้ล็อตหนี อย่าปล่อยให้ล็อตหนี <laughs> ให้ล็อต เรียบร้อยครับเนี่ย ถ้าตัวใหญ่เรายืนค้ำให้เพื่อนได้เลยนะ เนี่ยข้อดีของบาราต ตีป้อมครับ กูซิออนมันจะมากูซิออนมันจะมา โอ้โหตีป้อมเลย โอ้โห มาดิมาดิ โอเค เอามั่ว สวย
Double kill.
ป้อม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  มาดิมาดิ มาดิ เรียบร้อย ถ้าตัวใหญ่เนี่ยยืนค้ำให้เพื่อนได้เลยนะ แต่ว่าข้อเสียต้อง
Victory!
ดู stack ด้วย